เห็นไหมครับ หายไปละ เสาหายละไม่เหมือนเดิมละ สีนี้คือสีไม่เหมือนเดิม ดูรอยข้อพ่น ติดขอบแล้วนะฮะติดขอบเห็นไหมครับชัดเจนเลยนะครับ รอยย้ำมาเป็นแบบนะครับไม่ใช่โรงงานพวกนี้สวัสดีครับผมเฮียซันครับวันนี้เราก็จะมาดูรถตัวอย่างนะครับที่มาขายหน้าร้านนะครับ ก็ขออนุญาตเจ้าของละคันนี้คือ Fortuner ปี 2005 เป็นเครื่อง 3,000 นะครับ 4 wheel drive ราคาขายถูกมากครับนะแต่ผมดูรถผมก็รู้ละรถน่าจะมีอะไรแปลกๆละเพราะหนึ่งเฉดสีนะครับ ไม่มีสีนี้มันจะเป็นสีเข้มเกินไปสีถ้าตรงรุ่นมันสีจะอ่อนกว่านี้นะครับเห็นไหมฮะถ้ามีประสบการณ์ดูรถหรือว่าเล่นรถประจำอยู่ดูสีอย่างแรกก็ออกละ2นะครับ ตัวสีเนี่ยนะครับ มีทำมาใหม่ทั้งคันนะครับทำมาใหม่ทั้งคันคันเนี้ยนะครับก็อยากจะให้ดูอะไรนะครับเพราะรถที่ร้านเราไม่มีสักคันเลยนะครับนี่เป็นรถที่มาขายหน้าร้านนะครับก็เป็นรถที่มีตำหนิว่าครับมีตำหนิยังไงนะครับ ที่ผม รถมันแปลกๆแล้วนะครับสีไม่ตรงรุ่น2ผมดูรู้ว่าเนื้อสีเนี่ยทำสีมาทั้งคันนะครับ ตัวเม็ดสีตัวเนื้อสีเนี่ยไม่เหมือนเดิมนะครับ มีความหนาๆหน่อยข้างหน้านี่เดิมครับไม่มีชนสีเดิมๆก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นะฮะรอยเลเซอร์ยังกลมๆอยู่นะครับก็มาดูข้างซ้าย หน้ายังเดิมนะครับตะเข็บนี้ยังตะเข็บเดิมนะครับตะเข็บเดิมนี่ขอบก็ยังสวยนะครับ ดูข้างนี้ไม่มีอะไร ก็ดูป้องๆด้วยนะครับดู ด้านหลังครับ ด้านหลังก็ยังตะเข็บเดิมนะครับยังตะเข็บเดิม นะครับนี่สีไม่น่าเดิมละนะครับ สีไม่น่าเดิมละ ด้านขวาสีจะอ่อนๆแบบนี้นะครับสีจริงสีจะอ่อนๆแบบนี้ นี่เรามาดูด้านหลังด้านขวากัน ด้านขวานี่แปลกๆละเห็นไหมครับ หายไปละ เสาหายละ นะครับเสาหายหมดเลย หายจนมาถึงนี่เลยนะฮะตรงนี้ยังพอมีเหลือเดิมๆอยู่ แสดงว่าช่วงนี้ไม่ค่อยโดนแต่ก็มีรอยทำนะครับ แต่ว่าไม่หนักเพราะตรงนี้มาถึงนี่ยังรอยเดิมๆแสดงว่าเริ่มจากที่เสาละเสากลางละนะครับ เริ่มจากเสากลางมาละ เสากลางก็ พอมาดู เสากลางด้านหน้านะครับชัดเจนเลยนะครับรอยย้ำมาเป็นแบบนะครับไม่ใช่โรงงานพวกนี้โรงงานจะเป็นแบบนี้ฮะนะครับ นี่รอยย้ำมาใหม่ จนถึงนี่นะครับจนถึงนี่ นะครับตรงนี้ก็ยังเดิมๆแสดงว่า ด้านเสานี้มีปัญหานะครับจนมาถึงข้างล่างเลยนะครับจนมาถึงข้างล่างเลย เสาหน้ายังไม่ค่อยเท่าไหร่เสาซ้ายยังไม่ค่อยเท่าไหร่โอเคเป็นเสากลาง มีรอยไม่เรียบละ นะครับนี่รอยก็ไม่เรียบละ ยุบลงไปแล้วประตูยุบลงไปแล้วนะครับ ยังดีครับหลังคายังดีนะครับ อย่างนี้ถ้าใครเล่นพอเล่นได้นะครับถ้าอยู่ราคา 300,000 250,000 300,000 ซื้อไปใช้งาน นะครับ ไม่เกี่ยวเครื่องยนต์ข้างหน้ายังเดิมๆอย่างนี้ครับแต่ผมไม่ได้ซื้อนะครับ แต่ถ้าใครอยากได้สอบถามผมมานะครับถามเจ้าของรถให้สงสารเขานะครับแต่รถเขาใช้ดีนะครับ รถอย่างนี้ก็ ใช้ได้นะครับใช้ได้แต่ว่า เสียงลมอาจจะปะทะนะครับมีเสียงลมปะทะ แล้วก็อีกหน่อยก็เหล็กจะเป็นสนิมนะครับ เหล็กจะเป็นสนิม เฮียซันนะครับเปิดมา25 ปีอยู่พัทยาค่ารถสวยประกันซ่อมพร้อมขับ ก็ขอแนะนำเพียงเท่านี้นะครับเอาไว้เป็นดูเป็นตัวอย่างกัน สวัสดีครับ